โคม LED Downlight รุ่น Phantom มีให้เลือกด้วยกันทั้ง2แบบนะครับ ทั้งทรงหน้าสี่เหลี่ยม และก็ทรงหน้ากลมนะครับ รุ่นนี้มี driver ในตัวโคมครับ แล้วก็มีขายึดที่แข็งแรงครับ มีด้วยกัน 3 ขนาด ขนาด 12 วัตต์ 15 วัตต์ และก็ 18 วัตต์ครับ และสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีให้เลือกด้วยกันถึง 2 แสง ทั้งแสง Daylight และแสง Warm White ครับ ตัวโคมบางเบาสว่างกว่าเดิม เหมาะสำหรับใช้ภายในบ้าน โรงแรม หรือว่าจะสามารถใช้แทนโคมดาวไลท์รุ่นเก่าก็ได้ครับ ตัวโคมทำจากวัสดุคุณภาพคงทน แข็งแรง ยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานครับ โคม LED Downlight รุ่น Phantom หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ